Nine Entertain ชวนคุณโหวตตัดสินดาราขวัญใจมหาชน โหวตณเดชน์พิมพ์ M1 โหวตกันพิมพ์ M2 โหวตคชาพิมพ์ M3 โหวตนิชคุณพิมพ์ M4 โหวตหมากพิมพ์ M5 โหวตอ้ำพิมพ์ M6 โหวตบี้พิมพ์ M7 โหวตฮั่นพิมพ์ M8 โหวตยาย่าพิมพ์ M9
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.
คุณบอมครับ
ครับผม
ใครได้ครับ
นะครับ นะครับ Yeah ครับผมผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศ Nine Entertainment Award สาขาขวัญใจมหาชนนะครับ ได้แก่ ครับผมได้แก่พี่บี้สุกิจแก้ววิเศษครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
คุณบี้สุกฤษฎิ์นะฮะ ขวัญใจมหาชนปีที่ 5 แล้วนะครับของ Nine Entertain Award
5 ปีซ้อนนะคะ 5 ปีซ้อนค่ะ
5 ปีติดต่อกัน โอ้ สุดยอด
และนี่แหละค่ะเรียกว่าเป็น นักแสดงขวัญใจประชาชนอย่างแท้จริงคุณบี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
ปีที่ 5 ครับ กับรางวัลขวัญใจมหาชนจากเวที Nine Entertain Awards นี่คือขวัญใจมหาชนตัวจริงครับ บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ Nine Entertain นะฮะ ขอบคุณสำหรับรางวัล ผมไม่คิดว่า ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้รางวัล นี้มาถึง 5 ปีนะครับ แล้วก็ ผมไม่คิดเลยว่าวันนี้จะ เดินทางมาถึงจุดนี้นะครับ ขอบคุณ Exact Scenario นะครับ ขอบคุณเจมส์แกรมมี่นะฮะ ช่วงปีที่ผ่านมานี่มี ต้องบอกว่ามี อุปสรรคนะครับ เข้ามาในชีวิตผมค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ไม่เป็นเรื่องของการทำงานนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวนะครับ แต่ผมโชคดีมากๆนะครับที่ได้คนรอบข้างที่ดี คอยเตือนสตินะครับ มี ทีมงานนะครับ คอยเตือนสติผม มีพี่ชายนะครับคือพี่บอยถกลเกียรติคอยเตือนสตินะครับแล้วก็มี พระอาจารย์นะครับที่บวชคอยเตือนสติ ถ้าเกิดไม่ได้บุคคลเหล่านี้ผม อาจจะต้องเกือบจะเก็บกระเป๋ากลับบ้านเชียงใหม่แล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ รางวัลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับที่ทำให้ผม ต้องยืนหยัดสู้แล้วก็ ก้าวเดินต่อไปขอบคุณแฟนๆทุกคนที่โหวตให้ด้วยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่สุกฤตด้วยนะคะ นี่คือรางวัล ขวัญใจมหาชน
ขวัญใจมหาชนครับ